ก็เป็นตาดีอยู่บ้านเฮาคือยังบ่มีไผปลูก เห็นแต่อยู่ในตลาด
ครับผม
ก็ก็เอามาแต่ไสก็เลยลองมันก็น่าได้ว่าพอดีมันเป็นทางตะกี้ตัวนี้เอาพอได้ซาเล้งแล่นขนปุ๋ยขนฝุ่นเข้าไป
โอ้
วันนี้มันมักที่สูงแน่ก็ได้ปลูกซะก่อน
ครับ
คันปลูกสามต้นเฮาสิเอาต้นกระเทยไว้
ครับ
บ่ต้นแม่ไว้ เอาต้นผู้กับต้นแม่ออก
อืม
เอาต้นกระเทยไว้
เอาต้นกระเทยไว้
กระเทยนี่มันสิเป็นหน่วยเรียวงาม
ครับ
คันเป็นตัวแม่นั่นมันสิเป็นหน่วยปุ่ม
ครับ
มันก็รูปรูปลักษณ์บ่สวย ตลาดบ่ต้องการปานใด
โอ้
คือจากหน่วยละสิบมันหน่วยกระเทยก็สิคันเป็นหน่วยแม่ก็สิประมาณสามบาทจังซี่นะ
อืม
ลดกันปานนั้นกลายครึ่ง
โอ้
หว่านข้าวมีปัญหาข้าวดีข้าวเด้งหลายมันบ่ได้ผลผลิตก็เลยเอาปาล์มมาลง
ครับพ่อ
ปาล์มเพิ่งปลูกได้สองเดือนนี่ประมาณสองเดือน
โอ้ ก็หาพืชยืนต้นที่มันมาทดแทนข้าวทดแทนหยังเข้าไปเรื่อยๆ
ครับแม่น
มันเป็นข้าวดีข้าวเด้งนี่มันแก้บ่หายติพ่อ
มันแก่บ่หายแล้วแก่มาหลายปีแล้วยอมมันน่ะ
บ่ โอ้ ก็เลยหาแนวมาทดแทน
ยอมมันแล้ว ครับเอาได้หาแนวแนวมาทดแทนที่มันใกล้เคียง
กล้วยหอมทองนี่ตลาดบ้านเฮาเพิ่นตอบรับดีบ่พ่อ
ก็
พอได้ขายบ่ครับ
ก็พอได้ขายอยู่
หวีละประมาณจักบาทพ่อ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นเอา
บ้านเฮาก็บ่บ่เกินห้าสิบหรอก แต่ว่าคันมันนั่นแน่ก็ก็ส่งเข้าพิบูลนี่ล่ะพอลูกเขาเที่ยวพิบูลก็
โอ
ก็ลง้ในเฟซใน ไลน์เขาก็สั่งกัน มันหั้งบ่มี
มันบ่มีผลผลิตหลายบ่
แม่น
<laughs> เสียอย่างเดียวคือบ่มีผลผลิตหลายบ่
เออเสียอย่างเดียว พอเฮาเฮ็ดระยะสั้นไว้แล้วกินรายมื้อแล้ววันนี้ อายุพืชยาวเฮาได้ขายเฮาก็โละโละมันอันระยะสั้นออก
ครับ
มันก็จั่งสิต่อเนื่องกันคันซั้นบ่ได้เด้เราบ่มีหยังกินได้คันสิปลูกแต่อันม่วนระยะยาว
อืม มันก็สิบ่มีอิหยังที่เฮ็ดให้เกิดรายได้ถ้าเกิดปลูกแต่ระยะยาวก็สิท่าอยู่หั้นเนาะพ่อเนาะ
ว้ายสามปีสี่ปีตายพอดี
โอ้ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงครับมื้อนี้นะครับบ่าวศักดิ์ศรีพาพี่น้องมาชมสวนเกษตรผสมผสานจังหวัดอุบลราชธานีบ้านน้อยโนนโพครับตำบลอ่างศิลาครับพี่น้องครับอำเภอพิบูลจังหวัดอุบลนะครับของพ่อสมพงษ์ภูมิจันทร์นะครับพี่น้องครับเป็นสวนที่งดงามเฮ็ดพ่อเฮ็ดตลอดเลยครับหลายๆหลายๆปีที่เฮ็ดมาบ่เคยหยุดงดงามขึ้นเรื่อยๆนะครับบ่าวศักดิ์ศรีก็ขอชื่นชมอ่าในความวิริยะอุตสาหะเฮ็ดของเพิ่นนะครับเนาะก่อนอื่นเฮามาสวัสดีเจ้าของสวนเพิ่นซะก่อนเอาครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อสมพงษ์เนาะครับเนาะ
ครับ
พอดีบ้านเฮาเอิ้นพอดีนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
สวนจักไรนี่พ่อ
แปลงนี้เจ็ดไร่ครับ
โอ้แปลงนี่เต็มเบิดล่ะตอนนี้
เต็มครับ
เฮ็ดไปผสมผสานทั้งพืชยืนต้นแล้วก็พืชอันนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับแม่น
โอ
เฮ็ดไปเฮ็ด้มาเต็มอีหลีแต่กี้ว่าบ่เป็นตาเต็ม
ครับ
ก็ใช้เวลาหลายปีอยู่นะครับ
จักปีครับพ่อที่เฮ็ดอย่างต่อเนื่องมานี่
โอ้ยย้านแม่นยี่สิบอยู่ดอก ประมาณอยู่
ประมาณยี่สิบปี
แม่น แต่ว่ามันก็
โอ้ ครับ
ตะกี้การสื่อสารหรือการความรู้หยังต่างเราก็บ่บ่ค่อยมีปานใดก็ก็เฮ็ดประมาณไร่สองไร่นี่นะ
โอ้เริ่มต้นที่แรกนั่นแค่ไร่สองไร่เท่านั้น
แม่น วันนี้ก็ค่อยขยายมาขยายไปเรื่อยทีละเล็กละน้อย
อืม ครับพ่อ ค่อยขยับมา อันนี้บักฮุ่งหยังที่ปลูกเห็นงามๆนี่ครับซั่นนี่มันคือโพดแท้
ตัวนี้ฮอลแลนด์ครับฮอลแลนด์เพิ่งเอามาปลูก
เอ้าได้พันธุ์มาแต่ไสพ่อ
พันธุ์มาแต่ไสจังหวัดตราด
จังหวัดตราด
แม่น
จักเดือนครับมันคืองามแท้ สามสี่ เดือนนี่บ่พ่อ
ประมาณนี้ล่ะ
อืมต้นมุกดีเนาะครับเนาะ
ประมาณ ประมาณสี่เดือน
ประมาณสี่เดือนปลูกสุดทีบเลยตัวนี้ครับ
ครับ ครับ
อยู่นี่มันมีตลาดดีสมบ่พ่อยามเฮ็ดผลิตออกมาพ่อคือได้ปลูก
ตัวนี้ก็บ่รู้คือกันคิดว่าเขาเอาพันธุ์มาก็ได้ลองปลูกเบิ่งซื่อๆทดลองก่อนซะซะก่อนซ้ำนี่
หลายๆอย่าง ครับ ทดลองก่อน ครับ อืม
สามสิบกว่าต้นนี่เอามาทดลองเบิ่ง
โอ้สามสิบกว่าต้นเฮ็ดได้งามเลยบ่เนาะ
ก็ ศึกษาเบิ่งแล้วก็ก็เป็นตาดีอยู่บ้านเฮาคือยังบ่มีไผปลูกเห็นแต่อยู่ในตลาด
ครับผม
ก็ก็เอามาแต่ไสก็เลย ลองมันก็น่าได้ว่าพอดีมันเป็นทาง ตะกี้ตัวนี้เอาพอได้ซาเล้งแล่นขนปุ๋ยขนฝุ่นเข้าไป้
โอ
วันนี้มักที่สูงแน่ก็ได้ปลูกซะก่อน
ครับ โอ้ตรงนี้เคยเป็นทางที่พ่อเอาซาเล้งมาเก็บผลผลิตพวกผักนางอ่างหญ้าอยู่ในนี้
แม่น แม่นครับใส่แก่ฝุ่นแก่ปุ๋ย
ครับ โอ้พ่อมันอุ้ยพ่อแล้วปลูกงามแฮงเป็นหยังจึงต้องปลูกหลายต้นกอเดียวกันพ่อ
ตัวนี้ก็สิปลูกสามต้นเขาเขาเพาะมาให้สามต้น
ครับผม
ใหญ่ขึ้นมาสิเลือกว่าสิเอาตัวตัวตัวไหนมันมันสิมีทั้งตัวผู้ตัวแม่ตัวกระเทย
เอ้า แม่นบ่พ่อ
ครับแม่น คันเฮาต้นเดียวเทื่ออันเป็น
โอ้
ตัวผู้เฮาก็สิบ่ได้ คันเป็นตัวแม่
อ๋อ
คือเป็นจั่งซี้ คันปลูกสามต้นเฮาสิเอาต้นกระเทยไว้
ครับ
บ่ต้นแม่ไว้ เอาต้นผู้กับต้นแม่ออกเอาต้นกระเทยไว้
อืม เอาต้นกระเทยไว้
กระเทยนี่มันสิเป็นหน่วยเรียวงาม
ครับ
คันเป็นตัวแม่นั่นมันสิเป็นหน่วยปุ่ม
ครับ
มันก็รูปรูปลักษณ์บ่สวยตลาดบ่ต้องการปานใด
โอ้
คือจากหน่วยละสิบมัน หน่วยกระเทยก็สิคันเป็นหน่วยแม่ก็สิประมาณสามบาทจังซี้นะ
อืม
ลดกันปานนั้นกลายครึ่ง
โอ้ครับมันเกี่ยวกับรูปทรงเกี่ยวกับความงามของผลผลิตเรานำ
ครับ แม่นก็เลยศึกษามาเบิ่งซั่นผู้ผู้ปลูกก่อนเขาก็ว่าแนวนั้น
ครับ โอ
พวก้สวนเขาเพาะมาให้เขาก็เพาะใส่สามต้นสามต้นเป็นถุงมาให้นะครับ
ครับพ่อ
ตัวนี้เราก็เบิ่งดอกมันเราก็สังเกตเบิ่งดอกมันซะก่อน
มันเห็นแล้วบ่ตอนนี้
มันก็ก็บ่ทันชัดเจน
มันหน่อยหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่นตัวนี้เบิ่งแล้วน่าสิเป็นแม่
แม่
ครับ
อาจจะได้ทิ่ม <laughs>
แม่นคันมีกระเทยก็ต้องเอากระเทย
อ๋อ
คันคันมีแต่ผู้ผู้สองต้นก็เอาตัวแม่ไว้นะครับ
อืม
คันเป็นไปได้ก็อยากได้กระเทยเบิด
ครับผม โอ้สิได้มาศึกษานำพ่อได้นี่ครับ
ครับ ตามได้ศึกษาเบิ่งกับผู้เขาปลูก
ครับ โอ้นี่ก็ปลูกพืชยืนต้นก็เป็นหมาก ผลผลิตนี่เราเอาส่งตลาดมื้อละจักรอบพ่ออยู่นี่
ผลผลิตเดี๋ยวนี้ก็ถ้าเริ่มตุลามานี่ก็คือ ตอนเช้ากับช่วงช่วงเที่ยงนี่ล่ะ
ครับผม
ช่วงเที่ยงคือแม่ค้าอันเขาขายตลาดแลง
ครับ เพิ่นมารับกับเฮาเลยโดยตรงหรือเฮาต้องเอาไปส่งเพิ่นอยู่บ่พ่อ
ไอ้อยู่กับบ้านครับตลาดแดง
โอ
คน้กับบ้านแต่ว่าตอนเช้าเราต้องไปตลาดเอง
ไกลบ่ครับจากจากนี่ประมาณหลายกิโลบ่
จากนี้ประมาณสองกิโลหรือโลโลกว่าๆนี่แหละครับประมาณนี้
อืม
ก็สะดวกสบายอยู่
ครับ
ง่าย
โอ้ก็ถือว่าสะดวกเลยเด้พ่อเนาะ
ครับสะดวกสะดวก ถนนหนทางก็สะดวกฟืนไฟก็แจ้ง
ครับผม
อืมง่ายอยู่
โอ้ห่วยบ่ต้องไปเฮ็ดงานเฮ็ดไกลกรุงเทพกรุงไทยเด้ครับพี่น้องครับมี <laughs> มีอยู่บ้านนี่แล้วก็มีพ่อเลาปลูกเป็นพืชยืนต้นไว้หลายอยู่
ครับ
ไอ้มันหลายต้นปานใดนี่ครับสำหรับบักหมากนี่ที่ปลูกอยู่ตอนนี้ณปัจจุบัน
มานี่ก็อยู่ประมาณพันสามพันสามร้อย
พันสาม
ครับมันสิมีรุ่นรุ่นสามปี
โอ้ ครับ
กลับมารุ่นสองปี
ครับพ่อ
บัดนี้ปีนี้ก็ได้มาเอาปาล์มลง
โอ้ปลูกเพิ่มเป็นปาล์มน้ำมัน
เป็นปาล์มน้ำมันมันนี่แต่ท้ายลงไปแต่ก่อนนั้นบ้านเขา
ครับ
บ้านเขามีปัญหาเขาดีเขาเด้งหลายมันบ่ได้ผลผลิตก็เลยเอาปาล์มมาลง
ครับพ่อ
ปาล์มเพิ่งปลูกได้สองเดือนนี่ประมาณสองเดือน
โอ้ก็หาพืชยืนต้นที่มันมาทดแทนข้าวทดแทนหยังเข้าไปเรื่อยๆมันเป็นข้าวดีข้าวเด้งนี่มันแก้บ่หายติพ่อ
ครับแม่น มันแก่บ่หายแล้วแก่มาหลายปีแล้วยอมมันน่ะ
บ่โอ้ก็เลยหาแนวมาทดแทน
ยอมมันแล้ว ครับเอาได้หาแนวแนวมาทดแทนที่มันใกล้เคียงคิดว่าปาล์มมันคนหลายกินหลายกินผัดกินทอดหลายผมว่าน่าสิเป็นเป็นอันนั้นเป็นพืชที่เฮาสามารถพึ่งพาได้อยู่คือเบิ่งแล้ว
ครับเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ แม่นในร่องมันเฮาก็ปลูกบักพริกบักเขือบักถั่วไปแล้วกินรายวันไป
ก็ยังสามารถเฮ็ดได้คือเก่าบ่พ่อ
ได้ครับเพราะมันกว้างเด้อพอผมปลูกเก้าเก้าคูณเก้านี่ล่ะ
ครับอันที่เห็นเป็นแปลงอยู่นี่คือปลูกแบบหมุนเวียนโตเก่าตายโตใหม่ขึ้นมา
ครับแม่นแม่น
อ๋อ
ตัวเก่ามันบ้ายลงแล้วปลูกตัวใหม่เสริมขึ้นมา
ปลูกตัวใหม่เสริมขึ้นมา
ครับซ้ำปาล์มใหญ่
ครับโอ้
เพราะหมากนี่แตะก่อนก็ปลูกกล้วยเด้เป็นเป็นเป็นเขาเป็นโฮมมัน
กล้วยหอมทองนี่บ่ครับพ่อ
แม่นวันนี้ม่วนใหญ่นั่นหมากมันใหญ่แล้วก็ก็โลกกล้วยออก
อืม
พอหมากหมากม่วนใหญ่มันเริ่มเริ่มออกผลผลิตแล้วแต่ว่าของว่าได้ขาย
ครับเราก็เริ่มมาโละกล้วยออก
แม่นครับ
กล้วยหอมทองนี่ตลาดบ้านเราเพิ่นตอบรับดีบ่พ่อ
ก็
พอได้ขายบ่ครับ
ก็พอได้ขายอยู่
หวีละประมาณจักบาทพ่อพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นเอา
บ้านเฮาก็บ่บ่เกินห้าสิบหรอกแต่ว่าคันมันนั่นแน่ก็ก็ส่งเขาพิบูลนี่ล่ะพอลูกเขาเที่ยวพิบูลก็
โอ
ก็ลง้ในเฟซใน ไลน์ เขาก็สั่งกันมันหังบ่มี
มันบ่มีผลผลิตหลายบ่
แม่น
<laughs> เสียอย่างเดียวคือบ่มีผลผลิตหลายบ่อยู่นี่พ่อปลูกหลายเด้อครับเจ็ดไร่ใส่เต็มโอ้นี่บ่บักหมากม่วนใหญ่
เออเสียอย่างเดียว ม่วนใหญ่นี่นี่กำลังกำลังสิเป็นนี่ก็คิดว่าสิได้เคี่ยวอยู่พวกมักเคี่ยว
ครับสิได้ทันราคาโลสองร้อยเด้นี่ครับ
เริ่มแล้วกำลังเริ่ม
โอ้ ยากอยู่บ่พ่อปลูกหมาก
มันก็บ่ยากหรอกบ่บ่บ่ยากว่าแต่เราเอาหญ้าเอาวัชพืชมันออกมันก็บ่มีหยัง
อืม
มันบ่ได้ฉีดยาฆ่ามาดอกแมลงคือคือแนวอื่นเพียงแต่ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยให้มันตามรอบมันแหน่
ครับ อืม ใส่น้ำใส่หยังให้มันเนาะครับเนาะ
ครับแม่นแม่นเพราะยามแล้งนี่เราต้องสูบน้ำพาเลย
อืม
ก็สิบ่ได้หดเดี๋ยวนี้บ่ได้หดดอกเดี๋ยวมันใหญ่แล้วเราก็สูบน้ำพาลงเลยมันก็สิได้ได้นาน
ครับผม โอ้ นี่ครับการจัดสรร มันต้องมีพืชระยะยาวแนวนี้ไว้ถ้ากินนำเนาะพ่อเนาะ
แม่นพอเราเฮ็ดระยะสั้นไว้แล้วกินรายมื้อแล้ววันนี้อายุพืชยาวเราได้ขายเราก็โละโละมันอันระยะสั้นออก
ครับ
มันก็จั่งสิต่อเนื่องกันคันซั้นบ่ได้เดะเราบ่มีหยังกินได้คันสิปลูกแต่อันม่วนระยะยาว
อืม มันก็สิบ่มีอิหยังที่เฮ็ดให้เกิดรายได้ถ้าเกิดปลูกแต่ระยะยาวก็สิท่าอยู่หั้นเนาะพ่อเนาะ
ว้ายสามปีสี่ปีตายพอดี
อ๋อ จัดสรรพื้นที่ค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปเด้อครับบ่แม่นลงเทื่อเดียว
ครับแต่ว่าหากเราสิเฮ็ดใหญ่บ่รุบ่ได้นะครับมันต้องค่อยเฮ็ดไป
ครับพ่อ อืม โอ้ งดงามอีหลีเข้ามาในนี่ร่ม ร่มดีเนาะพ่อเนาะ เย็นสบาย
ครับเริ่มเริ่มม่วนใหญ่นี่ห่มแล้วนี่ม่วนนี่ม่วนนี่สองปีนี่หมากม่วนนี่
ครับ อู้ สองปีก็ใหญ่ไวอยู่เด้พ่อ
ครับ
ตัว ตัวใหญ่นี่จักปีก็ซั่นคือ
ตัวใหญ่สามปีบางเดือนธันวาพอปลูกสิบแปดธันวานี่
ครับ
นี่ม่วนใหญ่นี่
โอ้ พุ่นนะ พุ่นนะครับ พี่น้องครับ สามปีเป็น เป็น เป็นดอก พร้อมเป็นหมาก
ครับเริ่มละ
โอ้ แสดงว่าอายุเก็บเกี่ยวเพิ่นก็บ่หลายปานใดเนาะพ่อเนาะ
คันเต็มที่ผมว่าสิสี่ปีนี่ล่ะสี่ปีน่าสิเป็นเบิดคุต้นอยู่คิดว่า
ครับ อืม ปีนี้กำลังเริ่มแทงเนาะครับเนาะพ่อเนาะ
กำลังเริ่มเริ่มเริ่มปีนี่ล่ะนี่
เป็นหมากสูงเนาะครับแถวๆนี้
แม่นแม่นหมากสูง
โอ้ นี่เด้อครับพี่น้องครับนี่ก็จะว่ามีร่มรื่นพอแล้วสิมีหนองน้ำมีหยังทั่วๆไป
ครับพอได้เปียงปลาเฮาก็พอได้กินนำ
ครับ
คือปลานี่บ่ได้ซื้อได้ละ
โอ
อืมปลานี่
้
เฮาก็ซื้อมาปล่อยมันหลายอยู่พันธุ์ปลาเฮามักพันธุ์ใดก็มาร่วมผสมผสานนี่น้องนี่
มี มี มีสายพันธุ์ผสมผสานกัน ปลาหนอก ปลานิล
แม่น
ปลา
มีแต่ปลาบึกปลากดปลาคังปลาอิหยังปลาอีกำปลาหยังอันเนี้ยสมกันเลยนะครับนี่
ครับ
พ่อมาก็ซื้อมาเทลงเหลือหน่อยเหลือหลายก็บ่ได้ว่ากันเฮาก็นี่ล่ะส่วนมากก็สิเป็นอาหารม่วนแซนด์วิชนี่ล่ะให้กิน
อืมเฮ็ดแซนด์วิช
หัวอาหารเฮาก็ให้เล็กๆน้อยๆไป
ครับ กินอาหาร เอิ่น ฝรั่งพร้อม <laughs> กินแซนด์วิช
กินอาหารฝรั่ง ลดต้นทุนเด้เพราะว่าเฮาบ่เฮ็ดซื้อเฮ็ดขาย
อืม
เฮ็ดพอได้กินเฮาบ่บ่ต้องเร่งมัน
ครับนี่ก็น้ำเฟื่อนดีแสดงว่าในนี่มีปลาหลายเติบครับพี่น้องครับ
ครับ
โอ้ยามลูกเต้ามานี่บ่ได้ขาดตินี่พ่อ
แม่นบ่บ่บ่ยากหรอกมันนี่
ครับ อู้เป็นดอกเบิดแล้วครับพี่น้องต้นสามปีจังซี่ล่ะ
ครับ
พอเฮ็ด
มันเป็นใหม่มันก็นั่งอันก็อยากเป็นแนวนี้มันเริ่มใหม่ศึกษาเบิ่งแล้วเขามันเริ่มใหม่มันก็จะเป็น
ครับ อืม
มันสิบาย
ต้องต้องให้เพิ่นเป็นปีต่อไปปีที่สี่อิหยังประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่นครับครับกรอบหนึงนี่คือข่าตัวนี้ข่าแดงเกษตรใหญ่นี่
ครับ
ตัวนี้ก็พอได้กินนำรายวันคือกันนี่
อืม เฮาไปเฮ็ดจั่งใดพ่อตัวนี้
ตัวนี้ก็เอาหนอขายขายหนอครับนี่
ขายเป็นหน่อสด
แม่นผู้มักไปปอกเองเขาก็ก็ได้นึ่งปอกให้เขาก็ได้นะ
ครับ
อืมก็ก็พอได้อยู่พอได้เล็กน้อยๆแกมกันไป
โอ้ มีรายได้จากหลายทางอีหลีเด้ครับ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของสวนฝั่งพืชยืนต้นซื่อๆเด้นี่พี่น้อง ก็ยังมีในส่วนของอีกโซนหนึ่งนะครับ ของอีพ่อที่งดงามแฮงอ่ะเดี๋ยวเฮาสิไปเฮ็ดคลิปเป็นสอง อี พี ให้พี่น้องเบิ่งเป็นสองตอน เดี๋ยวสิเบิ่งบ่สุดผมเสียดายพี่น้อง ถ้าเบิ่งบ่สุดอะสิรู้สึกว่า โอ้พี่น้องคืออยากเห็นคนที่เฮ็ดจริงคืออย่างอีพ่อนะมาให้พี่น้องเบิ่งนี่เฮ็ดจริงทำจริง เอาดิอี พี หนึ่งเขาจังไปเบิ่งอีกสวนหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งครับพ่ออ่ะสำหรับคลิปนี้สมมาภาควรขอบคุณพ่อหลายเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ